ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ พบกับรายการพันแสงรุ้ง ระยะนี้เราทำเรื่องแรงงานกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่ประสบความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะ แรงงานข้ามชาติ ข้ามน้ำ ข้ามทะเล ข้ามพรมแดน มีทั้งความหวังแล้วก็ความฝันว่าจะทำงาน หาเงิน แต่ความหวังและความฝันนั้นสูญสิ้นไปพร้อมๆกับน้ำท่วม อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ต่างภาษาและต่างวัฒนธรรม เข้าไม่ถึงสวัสดิการของรัฐ ความยากลำบากยิ่งทวีคูณ วันนี้ทีมงานพันแสงรุ้งติดตามคนพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยค่ะ พวกเขาพอทราบข่าวว่ามีแรงงานข้ามชาติจากประเทศพม่า ซึ่งมีหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ประสบความเดือดร้อนในขั้นวิกฤตอยู่ตามโรงงานต่างๆ หรือที่ที่น้ำท่วม เขารวมตัวกันให้ความช่วยเหลือ ประสานกับคนไทยกลุ่มองค์กรต่างๆ เพื่อจะไปช่วยเหลือให้เร็วที่สุด เนื่องจากมีวิกฤตต่างๆ มากมาย วิกฤตต่างๆ เหล่านั้นเป็นอย่างไรติดตามในพันแสงรุ้ง และได้เห็นแง่งามของการช่วยเหลือกันเอง ติดตามค่ะ เมื่อคนพม่าในประเทศไทย รับรู้ว่าเพื่อนแรงงานเดือดร้อน ลงขันลงแรงช่วยเหลือกันสุดกำลัง กำลังใจดีๆ ที่ทำให้ผู้ประสบภัยยิ้มได้ แรงงานข้ามชาติจากบ้านมาทำงานด้วยความฝัน ความหวังที่อยากมีเงินกลับไปให้ครอบครัวสุขสบาย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเกิดภัยพิบัติ ความหวาดกลัว ความไม่รู้ และไม่สามารถสื่อสารร้องขอความช่วยเหลือจากใคร ยิ่งทำให้ทุกข์ยากมากขึ้นเป็นเท่าตัว
ที่ศูนย์ความช่วยเหลือของพมหรืออำเภอหรือเขตอย่างที่เราไปที่บางปะอินอำเภอเขาก็ช่วย ความจริงพวกนี้เขาพร้อมจะช่วยอยู่แต่เขาไม่รู้จะเข้าถึง
ไม่รู้จะเข้าถึงยังไงครับ ที่เขาเปิดศูนย์ไว้อยู่ที่สะพานปทุมธานีนะครับ
ที่มูลนิธิร่วมมิตรไทยพม่า
เราก็ติดต่อเชื่อมโยงให้กับคนงานระหว่างคนงานกับเจ้าหน้าที่ของพื้นที่
หลายองค์กรที่ทำงานด้านแรงงานอย่างเช่นเครือข่ายสมานฉันท์แรงงานไทย อาสาสมัครชาวพม่าที่ทำงานในประเทศไทย พูดคุยปรึกษาเร่งด่วน ถึงสถานการณ์ที่พี่น้องแรงงานข้ามชาติ ไม่สามารถเข้าถึงความช่วยเหลือจากรัฐ
เรายังไม่ได้รู้ที่อยู่ของเขาชัดเจนไอ้ที่โรจนะ2 63ครับโรงงานสายไฟ16คนครับรวมยอดทั้งหมด266คนนะครับ
หลังการพูดคุยกันในวันนี้
ตอนที่เรา 23 ปีที่แล้วที่เดินเราอ่ะนักศึกษาที่ออกมาใหม่
เครือข่ายต้องเร่งส่งต่อความช่วยเหลือให้ได้มากและเร็วที่สุดค่ะ
แต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าได้เร็วขึ้นผมจะติดต่อไปทางพี่โกนัน
ก็เรา standby ที่นี่ตั้งแต่ 8:30
ถ้าได้เร็วกว่านั้น
ตัดสินใจมาให้ถึงที่นี่ 8 โมงกันเลย
ทีมงานพันแสงรุ้งติดตามคณะทำงานจากมูลนิธิร่วมมิตรไทยพม่า เดินทางไปช่วยเหลือพี่น้องแรงงานที่บริเวณอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ
อันนี้เป็นเอกสารอะไรบ้างอะคะพี่เว
เอกสารเกี่ยวกับทางกรรมสมานฉันท์รายงานเขาสำรวจว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนมีชื่อมีติดต่อบริษัทอยู่ที่ไหนแผนกไหนผลิตอะไรสภาพรายงานมีไม่มีถ้ามีก็มีไม่มีก็ไม่มี
อืม เป็นภาษาพม่าซึ่งจะนำไปให้แรงงานที่เราไปพบเนี่ยเขากรอก
ใช่ใช่
พอเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ยค่ะมันจะส่งผลหรือมีประโยชน์ยังไงกับแรงงานที่เราไปเก็บข้อมูลมาบ้าง
อ๋อตอนนี้เราไปบอกเราว่าที่โน่นรายงานไม่ได้ตานอันนี้ไม่ได้มีนาไม่ได้เกณฑ์รายจ้างไม่ดูแล เจ้าหน้าที่เอาเปรียบนายหน้าเอาเปรียบแค่พูดอยู่แต่ไม่มีข้อมูลไงก็เลยว่าอันนี้เป็นเพียงดูกันแล้วก็เสนอรัฐบาล
ค่ะ
อาสาสมัครกลุ่มนี้ บางคนเป็นนักเรียนนักศึกษา บางคนทำงานแล้ว เป็นชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ช่วยกันลงแรงและเป็นล่ามภาษาพม่าในวันนี้ค่ะ
แต่ละคนนี่มาจากไหนกันบ้างเนี่ยกะเรียนค่ะไทยกะเรียน
ถอยถอยครับถอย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 
อ๋อสุรไซกัวเลย
เยอะมากพม่าค่ะพม่าแท้ๆค่ะมาจากยางกุ้ง
ยางกุ้ง
ค่ะ
มาจากจรีสามองค์ครับครับผม
อันนี้
คนมนเป็นคนมอญครับ
แล้วมาช่วยงานได้ไง
อ๋อพอดีอยากจะช่วยเพื่อนๆที่แบบน้ำท่วมอยู่นะคะพอดี ที่น้องที่ตอนนี้น้องอยู่ยังไม่ท่วมก็เลยเห็นใจพวกเขาอยากไปช่วยเขา
อยู่แถวไหนนะคะ
อยู่แถวรามคำแหงค่ะค่ะ สู้ไหม
สู้ครับ
ทางด่วนรถติดมากค่ะตอนนี้คณะของเราก็ยังไปไม่ถึงนะคะใช้เวลาอยู่บนรถบรรทุกนี้ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแล้ว นี่เราใกล้ถึงจุดที่เราจะมา
นี่ถึงแล้วครับถึงแล้วครับเพราะว่านี่มันคนงานรออยู่เป็นแถวแล้วเราก็จะจัดให้เขาเป็นเข้าแถวเป็นระเบียบแล้วก็เราก็ต้องแจกที่บนถนนนี่เลยครับ
တော့ပြီးဒီမှာကျော်တော့မယ်အဲ့ဒီချစ်တော်ကနော်ဒီကလေးငယ်နဲ့မိခင်ကိုပေးပါနော်
ชุมชนแรงงานในบริเวณอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีส่วนใหญ่เป็นแรงงานข้ามชาติจากประเทศพม่าทำงานในนิคมอุตสาหกรรมนวนครและโรงงานต่างๆในละแวกนี้ค่ะ ปัญหาความขัดแย้งการเมืองภายในและความต้องการแรงงานอย่างมากของไทยทำให้แรงงานพม่าหลั่งไหลเข้ามา แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบจากพม่าเป็นแรงงานข้ามชาติกลุ่มใหญ่ที่สุดที่ทำงานในประเทศไทยเข้ามาประมาณ2 ล้านคนจากหลายกลุ่มชาติพันธุ์เช่นมอญกะเหรี่ยงไทยใหญ่ยะไข่คะฉินทวายปะหล่อง
อย่างในซอยนี่น้ำขึ้นสูงไหมอะคะ
น้ำขึ้นสูงค่ะนี่พวกหนูอยู่ข้างในนู้นค่ะประมาณแค่นี้เลย
แล้วก่อนหน้านี้มีความช่วยเหลืออะไรมาถึงบ้าง
ไม่ถึงค่ะ
นี่กลุ่มแรกเลยเหรอ
ค่ะ
บ้านจริงๆอยู่ที่ไหน
บางจีนเหรอเยอะ
พม่า
ค่ะเยอะ
เป็นคนพม่าหรือเป็นคนมอญหรือเป็นคน
มอญค่ะมอญค่ะ
ทำไมความช่วยเหลือเข้าไม่ถึงเพราะว่าอะไรบ้างคะ
เข้าไม่ถึงเพราะว่าคนเหล่านี้กลัว เขาอาจจะมีบัตรบ้างไม่มีบัตรบ้างก็แล้วแต่ แต่เขาก็เกรงว่าไปติดต่อเจ้าหน้าที่รัฐเดี๋ยวจะมีปัญหา คือความรู้สึกของเขาอ่ะที่ผ่านมาติดต่อเจ้าหน้าที่รัฐมันจะมีปัญหาต้องเสียเงินต้องอะไรเช่นถ้าเขามีอันนี้เป็นปัญหาที่ผ่านมาคือเวลาเขา
เช่นอะไรบ้างคะ
ก่อนจะได้เอกสารที่หนึ่งเขาก็ต้องจ่ายเงินเยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้มันเป็นความรู้สึกโดยทั่วไปที่เขาแล้วก็เรื่องภาษาด้วยพูดกันไม่รู้เรื่องเขาสามารถติดต่อกับ มูลนิธิได้เพราะมูลนิธิคุยมีคนเรามีคนพม่าคุยกับเขามูลนิธิร่วมมิตรไทยพม่าเนี่ยเราทำงานเกี่ยวกับพม่ามาอยู่นานแล้วเราก็เคยจัดอบรมจัดกิจกรรมกับเขาดังนั้นคนที่ติดต่อมาเนี่ยก็อยู่ในเครือข่ายของเรา แต่ก็แน่นอนนอกจากเครือข่ายแล้วเขาก็ได้รับข่าวสารได้รับอะไรจากของเราอยู่อันนี้เขาก็ขอความช่วยเหลือเข้ามารู้สึกปทุมนี่รอบที่หลายรอบแล้วปทุมเนี่ยหลายรอบแล้วรอบที่3หรืออะไรแล้วเนี่ยแต่พอมาทีนึงเราก็จะมีเอกสารให้เขา เอกสารไม่เป็นเอกสารภาษาพม่าเช่นวิธีการดูแลตัวเองการอยู่กับน้ำทำยังไงต้องระวังเรื่องอะไรบ้างอะไรเนี่ย
ถ้าแรงงานเนี่ยไปขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าอยู่โรงงานไหนอยู่แถวไหนทำงานอะไรใช่ไหมครับทีนี้ถ้าบอกโรงงานไปแล้วนายจ้างอาจจะโดนไงนายจ้างก็กัดไว้นายจ้างก็ไม่กล้าไม่ให้พูดบางทีก็มันเฮ้ย อยู่ในโรงงานนี่แหละเดี๋ยวจะมาส่งข้าว ไม่ต้องไปไหนมีอยู่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับเขารู้แต่ว่าโรงงานลูกชิ้นไก่อยู่ปทุมธานีแค่นี้เอง นะครับ ใน ไม่ใช่นายจ้างนะครับเป็นผู้จัดการโรงงานเนี่ยเขาไม่ให้ติดต่อเก็บโทรศัพท์ไว้อยู่ทุกคนเลย แล้วก็บอกมารายงานบอกมาว่าอดข้าวอยู่ประมาณ10 วันแล้ว15 วันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้จะหาวิธีช่วยยังไงเพราะว่าตัวรายงานเองไม่กล้าที่จะติดต่อมาเพราะว่า ในโรงงานดังกล่าวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนงานผิดกฎหมายแต่ณเวลาเนี่ยเราช่วยเหลืออยู่เนี่ยแม้ว่าเป็น แรงงานถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือเป็นแรงงานข้ามชาติหรือแรงงานไทยแรงงานลาวกัมพูชาเราช่วยเหลือหมดนะครับถ้าเขาแจ้งรายชื่อมาเป็นทางการ ติดต่อมาหาเรา แม้ว่าไม่ได้ติดต่อมาก็ตามบางทีเนี่ยเราก็เห็นเมื่อกี้เนี่ยคนเราคนหนึ่งเขมรนะครับแล้วก็ ที่เราไปแจกที่อยุธยาก็เห็นอยู่คนไทยก็มาครับคนไทยก็มาก็เราก็ เท่าที่ช่วยได้เต็มที่อยู่แล้วครับ
จุดที่แวะให้ความช่วยเหลืออีกจุดหนึ่งนะคะ อยู่บริเวณคลองหลวง 40 ค่ะ ก็จะเป็นชุมชนที่เป็นคนมุสลิมนะคะ ส่วนใหญ่คนที่นี่เป็นมุสลิมพม่าค่ะ แต่ก็มีคนไทยเชื้อสายมุสลิมอาศัยอยู่ร่วมกันค่ะ
ชุมชนมัสยิดแก้วนิมิตรที่อำเภอคลองหลวงแห่งนี้ มูลนิธิร่วมมิตรไทยพม่าลงพื้นที่เป็นครั้งที่ 3 แล้ว ค่อนข้างคุ้นเคยและได้รับความไว้วางใจจากแรงงานข้ามชาติค่ะ
โอสภาโอสภางั้นเราแบบ โอสภาโอสมัยโอสภามิชิวโอสมัย นาเซ กันชี
ความช่วยเหลือส่งผ่านมือถึงพี่น้องแรงงาน ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับอาสาสมัครที่พูดภาษาเดียวกัน
အကုန်လုံးမဝေပေးနိုင်ဘူးဆိုပေမဲ့တထုပ်တော့ပေးလိုက်တယ်။အဲဘိုက်အောက်လာတော့ဘာလို့တခြားလူတွေလည်းပြောပြလိုက်နော်ဆေးတော့ပေးလိုက်တယ်လို့
วันนี้เป็นยังไงบ้างงานอาสาสมัครของเรา
ก็มีความสุขก็มาที่นี่ใช่ไหมคะก็รู้สึกเหมือนดีใจมากก็เห็นที่ได้แจกของแล้วก็ดูเหมือน
ช่วยเขา
ช่วยเขา
ด้วย
เขา
เห็นอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือรู้สึกแบบอาจจะ
รู้สึกแบบ
สงสาร
ก็สงสัยเขาแต่ว่าถ้า
จะกลับก็กลับไม่ได้
กลับไม่ได้แล้วก็สงสารมาก
เข้าใจเข้าใจ น้องเขาบอกว่าเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดี เพราะว่าเหมือนบางคนก็อยากกลับบ้านแต่ไม่ได้กลับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กลับ
เราก็มาช่วย
ดูเหมือนก็ลำบากก็ทุกคนก็ทำงานใช่ไหมคะก็บางคนก็มาขอใช่ไหมก็เป็นลูกเขามาเอาแทอย่างเงี้ยเพราะว่าพ่อแม่เขาทำงาน
ช่วยได้
เราอยากจะอยู่ที่ประเทศของเราใช่ไหมแต่ว่าอยู่ไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำงานก็ ชีวิตเราแบบไม่น่าเชื่อเพราะว่าเราต้องทำงานเราต้องสู้กับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรอยากพูดถึงเพื่อนๆ
สู้ๆ
ช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็คือมีการเอาถุงยางชีพไปให้ แต่ระหว่างน้ำเริ่มลดลงแล้วเขาเริ่มกลับเข้าทำงานเนี่ยมันจะต้องไปจัดกระบวนจัดกลุ่มเขาเพราะของต่างๆก็มาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำไงให้ตรงนี้ถ้าเกิดเขาจัดการตัวเองได้เขามีคณะทำงานมีกรรมการมีอะไรแล้วเนี่ยนะฮะแบ่งฝักฝ่ายสามารถที่จะจัดการตัวเองได้เขาก็จะไปช่วยกลุ่มอื่นๆได้เราก็ไม่ต้องเอาอาหารหรือว่าอาหารแห้งอะไรพวกนี้ไปให้ซ้ำอีกเพราะเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองและหาสิ่งของบริเวณ รอบๆได้เพราะฉะนั้นของต่างๆก็เอาไปให้กลุ่มใหม่ๆที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมเช่นที่สมุทรสาครนะครับที่อ้อมน้อยอ้อมใหญ่เนี่ยนะฮะคนงานข้ามชาตินี่เยอะมากตรงนี้จะมีกลุ่มแรงงานข้ามชาติเริ่มโทรเข้ามาแล้ว
วันนี้มูลนิธิร่วมมิตรไทยพม่าได้รับแจ้งจากแรงงานพม่าในชุมชนบริเวณอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครว่า แรงงานกว่า300คนติดอยู่ในหอพักขาดแคลนน้ำดื่มมา2วันแล้วอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ออกเดินทางกันอีกครั้งค่ะ เป็นกรณีเร่งด่วนหาน้ำได้เพียง40ถังและเช่ารถเป็นรถ6ล้อที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเดินทางเข้าไปถึงในชุมชนได้หรือไม่ แต่การช่วยเหลือรอไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนรถจะไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยก900,000ใช่ไหมคะสี่แยก900,000น้ำจะสูงมากอะค่ะ ดูเหมือนน่าจะความตั้งใจที่จะไปช่วยแรงงานข้ามชาติที่จะเอาน้ำไปให้นี่เดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ เลี้ยวกลับแล้วค่ะ ไปไม่ได้จริงๆ